ฉันมีสิวอะทุกคนอุ้ยพี่พันธ์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทุกคนเมื่อคืนอะ
แผ่นดินไหว
ประเทศเชียงใหม่เกิดวิกฤตเกิดเหตุการณ์
การใจสะเทือนเตียง
อ๋อแผ่นดินไหว เออ สะเทือนขวัญ แล้วคือหนูอะไม่รู้ตัวแต่เมื่อกี้พี่พันธ์นั้นเล่าให้ฟังว่า พี่เอ้ยไม่ใช่ฟ้าใสเมื่อคืนแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วเตียงมันสั่นแบบว่า <laughs> แรงมาก แล้วพี่นาก็เล่าให้ฟังอีกว่าพี่ก็ตื่นเหมือนกันแต่พี่ไม่รู้ว่าคือแผ่นดินไหวพี่คิดว่าผีหลอกพี่ก็เลยหลับต่อ <laughs> แล้วป้าใสอ่ะไม่รู้ตัว แต่พี่พันธ์อ่ะหันมามองป้าใสแล้วก็บอกว่าป้าใสขยับตัวนะ
แต่ละคน <laughs> มีความแบบเป็นตัวเองมากเลยอะไอพานก็คือตื่นตูมไง
เออ
ลุกขึ้นมา
เกิดอะไรขึ้นหันมองทุกคนทุกคนไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคงั้นหลับต่อเหมือนกันแต่พี่นา ผีหลอกแน่เลยหลับต่อ
พี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วแบบใครมาเขย่าเตียงฉันรีบหลับต่อละกลัว
แต่ป้าใสอ่ะไม่รู้หลับต่อ
ไอเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่หลับต่อหลับเลย
ฝันไหมเมื่อคืนแบบฝันอะไรไหม
จำไม่ได้ว่ะแต่รู้สึกเออหลับลึกอ่ะแล้วแบบ
แต่หลับลึก แต่ละคน
เออไม่ตื่นสาธิตตอนเตียงสั่นให้ดูหน่อยดิ
ได้เลยถ่ายเตียงพี่ได้นะพี่โอเค
ได้โอเคเดี๋ยวเราจะ ใช้เตียงพี่พันธ์สาธิตให้ดูนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสั่นแรงเท่าไหนเราทำแล้วอาจจะดูไม่เหมือนจริงไม่เป็นสมจริงมาพี่พันธ์นี่นะคะคือเตียงพี่พันธ์
อ่ะ มองฉายมาที่เตียงนี้ค่ะมันสั่นแบบนี้เลยค่ะ
มันสั่นแรงมากทุกคนแบบว่าเตียงเขย่าอะ
จริง แบบมันอย่างนี้เลย
แต่
จริงๆอันนี้จริงๆแบบมันแรงมากอ่ะ แรง
คือมันแบบเมื่อกี้บอกฟ้าใสว่ามันเหมือนแบบ
นั่นแหละมันแรงมาก
character แต่ละคนเลยอะไอ้นี่ตื่นตูมใช่ไหมลุกขึ้นมา
เออ ลุกขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกนอนอย่างนี้อยู่อ่ะนอนนอนอย่างนี้ใช่ไหมคือลุกก็ตื่นขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยมองเพดานเฮ้ย มันสั่นแรงจังวะมองเพดานกบเพดานถล่มเฮ้ยคุมโปงนอนต่อ
ลายที่สองเฮ้ยใครเขย่าเตียงผีหลอก
อีกคนนึง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หลับตา ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
character แต่ละคน
นั่นแหละ <laughs> สั่นแรงมาก